ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป random ค่ะ ในหัวข้อที่ว่าคุณกับเขาจะได้เป็นแฟนกันไหมนะคะ หรือว่าจะได้คบกันไหมประมาณนี้นะคะ กวางแบ่งออกเป็นรายธาตุเลยค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นของชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟมีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ สามารถดูวันที่เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ ในคลิปนี้ค่ะกวาง คิดว่าเน้นโฟกัสไปในคนโสดนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ที่ยังคลุมเครือนะคะ ยังคุยคุยกันอยู่เนาะยังไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะ ก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ แอบรักแอบชอบอะไรแบบนี้ก็ดูในคลิปนี้ได้นะ น่าจะน่าจะน่าจะเหมาะนะคะเอ่อส่วนใครนะคะที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็ยินดีมากๆเลย สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างนะคะ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ด้านริมนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ท่านสะดวกเลยเอ่อฝากกดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูหัวข้อนี้กันเลยนะ ก่อนอื่นเลยกวางจะเปิดถึงพลังงานของคุณก่อนนะคะ ว่าในช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้าง คุณเจออะไรมาบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าสิ่งที่กวางพูดไปนะคะ ตรงกับคุณอย่างน้อยหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ คุณก็สามารถดูในคลิปนี้ได้จนจบทั้งคลิปเลยนะคะ เออ อ่ะ มาเริ่มกันค่ะ กวางเปิดไพ่ไว้ให้แล้วส่วนหนึ่งนะ อ่ะ มีไพ่ใบแรกค่ะ เป็นไพ่ Emperor ค่ะ คนที่คุณคุยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างภาษา ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างวัฒนธรรมแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าเขาคนนี้อาจจะเอ่อ เป็นคนชาวราศีเมษก็ได้นะ ไพ่ Emperor เป็นของชาวราศีเมษค่ะ คนคนนี้เขาอาจจะมีอายุมากกว่าคุณก็ได้ ทำงานข้าราชการก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นเจ้าของกิจกรกิจการอะไรต่างๆ ก็เป็นไปได้นะคะ มาต่อกันค่ะ มีไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาค่ะ กวางมองว่าคุณอาจจะเคยเจอความรักที่มันไม่ค่อยสดใสมาก่อนที่ผ่านมา หรืออาจจะเป็นตอนนี้ก็ได้ค่ะ ที่คนที่คุณคุยอยู่ เอออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกเอ๊ะในตัวเขา รู้สึกสงสัยในตัวเขาเนอะ อืม อาจจะเป็นเรื่องของการที่เขาไม่ได้คุยกับเราคนเดียวหรือเปล่านะ หรือว่าการที่เขาอาจจะมีการโกหกหลอกลวงอะไรหรือเปล่า แล้วเรารู้สึกเอ๊ะก็เป็นไปได้นะคะ อ่ามาต่อกันค่ะ มีไพ่แปดดาบขึ้นมานะคะ กวางมองว่าเหมือน เอ่อ แบ่งเป็นสองกรณีแล้วกัน กรณีแรกเนี่ย กวางมองว่าเขาเนี่ย พยายาม ให้เราอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบใดก็ตาม นะคะ เออ การที่เราไปจับได้แล้วว่าเขาอาจจะโกหกอาจจะไม่ดีอะไรแบบนี้ก็ได้นะ แต่เขาก็ยังคงแบบเออสัญญาว่าเดี๋ยวเขาจะปรับปรุงตัวรอเขาหน่อยได้ไหมอยู่ตรงนี้เพื่อเขานะอารมณ์ประมาณนี้นะคะ อีกกรณีหนึ่งนะกวางมองเห็นว่า ตัวคุณนั้นน่ะอาจจะยังคงรอคอยเขาอยู่นะคะ เออแบบศรัทธาในตัวเขาคิดว่ามีความหวังในตัวเขาว่าเขาอ่ะ เอออาจจะอยู่เพื่อเรานะคะ อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ อาจจะเป็นคนดีขึ้นได้ ตัวคุณนั้นก็ยังคงเออยังอยู่ที่เดิมรอคอยเขาเนี่ย คุณก็เลยอาจจะมา เอ่อดูหัวข้อนี้ไงว่าคุณกับเขาจะได้เป็นแบบเป็นแฟนกันไหมเนาะอืมอ่ะมาดูต่อนะคะ มีไพ่ Queen of Cup ค่ะ ดูแล้วตัวคุณเนี่ย อินกับเขาอยู่เหมือนกันเนาะเออ รักเขานะคะ อันนี้ไพ่แห่งความรักนะไพ่ถ้วยเออคนที่คุณคุยนะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะธาตุน้ำก็มีราศีมีน ราศีกรกฎแล้วก็ราศีพิจิกค่ะ เออดูแล้วตัวคุณแบบว่ามีความเมตตาให้เขาแล้วก็ให้โอกาสให้ให้โอกาสกับเขาเสมอเลยนะ อ่ะเห็นไหมมีไพ่ The Wheel of Fortune ด้วยนะคะ The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาค่ะ เออ เหมือนกับว่าตัวคุณคิดอะค่ะว่า เขาคนนี้ น่าจะเปลี่ยนแปลงได้แหละ ตัวเขาเนี่ยน่าจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีได้แหละ ทั้งๆที่เขาเนี่ยเป็นคนที่มีอีโก้เยอะมากๆเลย เออ แต่คุณก็ยังคงเชื่อเขาและให้โอกาสเขาเสมอว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงได้นะคะ เอ่อ หรืออีกกรณีหนึ่งค่ะ ฟ้าร้องดังมาก หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ เหมือนกับว่า เอ่อ คุณคิดว่า ตัวคุณเนี่ย ตัวเขาตัวเขาอาจจะ สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ เออ เปลี่ยนแปลงให้ชีวิตเราดีขึ้นกว่าเดิมได้อะไรแบบนี้นะคะ ทำให้คุณยังคงรอคอยอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่อย่างมีความหวังนิดนึงนะ เออ มีต่อมาไพ่สุดท้ายค่ะ มีไพ่เก้าไม้ขึ้นมาค่ะ เห็นไหมว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆเนาะ ที่เขามาบอกว่าเชื่อใจเขาหน่อย รอเขาหน่อย เออ อะไรแบบเนี้ยนะ อืม นะ กวางก็ยังคิดว่ามันยังอะไรที่เป็นคาราคาซังอยู่นะคะ ถ้าคุณยังคุยกันอยู่ กวางก็คิดว่ามันก็เดี๋ยวคุยเดี๋ยวเลิก เดี๋ยวคุยเดี๋ยวเลิกมา มาได้สักระยะหนึ่งอะไรแบบนี้แล้วนะคะ อืม นะ เอ่อ เอางี้มาเปิดต่อค่ะ คำถามต่อไปนะว่า ตอนนี้นะคะ คุณกับเขาเออจะได้ลงเอยด้วยกันไหมนะคะ อืม จะได้ลงเอยด้วยกันไหมนะคะ กวางอยากจะทำคลิปนี้ให้มันสั้นๆเนอะ ก็เลยตรงประเด็นไปเลยนะ อืม ถามว่าจะ มีไพ่สองดาบค่ะ ตามด้วยหกถ้วยนะคะ แล้วก็สองถ้วยค่ะ อ่า บอกเลยค่ะว่าในคลิปนี้นะ ชาวธาตุไฟมีลุ้นมากๆเลยนะ ถึงแม้คุณจะสับสนในตัวเขานะคะ ถึงคุณอาจจะรู้แล้วว่าตัวเขามีข้อด้อยอะไรเยอะแยะมากมาย เออ มีข้อเสียอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเนอะ แต่คุณก็เลือกที่จะแบบปล่อยผ่านจ้า เออ เห็นไหม ปิดตา ปล่อยผ่าน ไม่ได้แบบสนใจตรงนั้น แค่โฟกัสแค่ว่านะตอนนี้เธอกับฉันมีกันและกันอะไรประมาณนี้นะคะ อืม แล้วกวางก็บอกเลยค่ะว่าการที่ เอ่อ ถ้าคุณกับเขาเนี่ยไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่ง ไม่ต้องกลัว เขาว่าส่องคุณตลอดเวลา เขาว่าอยากรู้ความเป็นไปตลอดเวลา แต่ด้วยความที่เขามีอีโก้เยอะมั้ง เออ อาจจะรอให้คุณแบบเป็นคนเข้าหาก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกเนี่ยที่กวางเปิดมาเนี่ยบ่งบอกเลยค่ะว่าเขาฟอร์มจัด อืม ฟอร์ม หนึ่งฟอร์มจัดนะคะ เขา เออ อีกอันนึงนะคะ อาจจะซื่อบื้อก็ได้ ไม่รู้ว่าตัวเราอ่ะรู้สึกยังไง คิดยังไง อะไรแบบนี้นะคะ อาจจะต้องแบบ เออ เนี่ย มันมีไพ่สอง สองดาบขึ้นมากวางคิดว่าตัวคุณอาจจะไม่ได้แบบ เออ คิดเยอะ คิดมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกี่ยวกับข้อดี ข้อเสียอะไรของเขา ก็ยังคงแบบไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ย แล้วมันก็มีไพ่ปิดท้ายเนี่ย วางให้ดูเลย คือสองถ้วย เออ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว ไพ่สองถ้วยคือไพ่ของคู่รักเนอะ อืม นะ คิดว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ มีโอกาสที่จะได้ลงเอยกันนะ คุณกับเขาเนี่ย ใครที่มาดูคลิปนี้ ใครที่มีสถานการณ์ความรักที่กวางแบบพูดออกไปนะ ตอนช่วงแรกนะคะ ไม่แน่คำตอบนี้อาจจะเป็นของคุณก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ข้อความนิดนึงค่ะ ว่ามีอะไรที่เขาอยากจะบอกเราบ้างไหมเนอะ แบบที่เขาซ่อนเราอยู่อะไรแบบนี้นะคะ อ่า มาล้วงความลับกัน เออ I can't stop thinking about you ค่ะ ก็คือเขาแบบหยุดคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณไม่ได้เลยอะ เขาคิดตลอดเวลาเลย เห็นไหมกวางบอกแล้วค่ะว่าตัวเขาเนี่ยส่องคุณอยู่ค่ะ อยากรู้ความเป็นไปเป็นมากับคุณเนอะ การที่เขาหายไปเนี่ย เขาอาจจะรอให้คุณติดต่อไป ก็เป็นไปได้ค่ะ เออ อ่ะ มาดูอีกหนึ่งใบนะ I don't react when people mention you เห็นไหม ฟอร์มไม่ฟอร์ม อ่ะ คือประมาณว่าเขาเนี่ยพยายามที่จะไม่แสดงอะไรออกมาเลย พยายามไม่แสดงอะไรออกมา เวลาคนอื่นเนี่ยพูดถึงคุณเขาก็จะแบบนิ่งเฉย ไม่แสดง เออ ไม่อยากแสดงตัว คือพยายามแบบ keep cool อะไรแบบเนี้ยนะคะ อ่ะ มาต่อค่ะ ใบสุดท้ายนะคะ You come closer than anyone ค่ะ ก็คือคุณเนี่ย คือเหมือนตัวเขาเนี่ยรู้สึกว่าใกล้ชิดกับคุณ เอ่อ มากกว่าคนอื่นเลยนะคะ มากกว่าคนอื่นจริงๆนะจุดนี้นะ มันจะเป็นสุดท้ายแล้วอะ เส้นทางความรักเนี้ย ก็น่าจะต้องลงเอยกันแหละ เออ นะ อ่ะ อันนี้ก็ ของชาวธาตุไฟนะคะ อืม จบไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวกวางเปิดไพ่อันนี้ให้อีกนิดนึงดีกว่า ไพ่เอ่อ ไพ่ราศีค่ะ ดูว่า ราศีที่เข้ากับคุณเนาะ เป็นราศีอะไรนะคะ อ่า มาดูกัน ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นชาวราศีธนูค่ะ กวางจะเปิด ห้า ราศีด้วยกันค่ะ อ่า ต่อมาค่ะ ราศีมิถุนค่ะ แล้วก็ราศีกุมนะคะ ตามด้วยราศีเมษค่ะ อ่า ใบสุดท้ายคือราศีมังกรค่ะ อ่า ก็ไปตามหาดูนะว่าเกิดว่าคนข้างหน้าเนี่ย คนที่จะเข้ามาในชีวิตเราถ้ามีราศีเหล่านี้ก็อาจจะเข้าคู่กันกับเราเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกวางก็แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวค่ะ จะได้รู้ว่าคุณกับเขาเนี่ยแมทช์กันจริงๆหรือเปล่าเนาะ อ่า วันนี้กวางก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์มาได้เลยนะ หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ด้านริมนี้ได้เลยนะคะ วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย